สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ ก็มาเจอ Tik กับดีน่าอีกนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้หิมะตกนะคะที่เดนมาร์กนะคะ น้องดีน่าสนุกกับการเล่นหิมะเลยค่ะ ตอนนี้ นางดีใจนะคะ ตื่นเช้ามานางคึกค่ะ นี่ค่ะ น้องดีน่า หิมะกำลังตกนะคะ ตอนนี้ เต็มเก้าอี้แล้วค่ะ เริ่ม เริ่มเต็มเก้าอี้แล้วนะคะ แต่ถือว่าตกไม่เยอะนะคะ เปรียบเทียบกับเมืองอื่นนะคะ มาอีกแล้วนะคะ หิมะมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เก้าอี้ก็นั่งไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ มีแต่หิมะนะคะ ดูสิคะ นางคึกนะคะ ดีน่า โอ้ย ดีน่าตื่น ดีใจเหรอลูก หืม ดูสิคะ ดีน่าดีใจเหรอลูก ดีนะ ไปเร็ววะดู ดีนะ ลมแรงนะคะ ดีน่าดีใจนะคะ หิมะมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ โต๊ะก็เต็มไปด้วยหิมะนะคะ เริ่มเต็มไปด้วยหิมะแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเช้านะคะ แปดโมงเช้านะคะ ตอนนี้ ดีน่าตื่นมาเจอหิมะดีใจนะคะ <laughs> ชิงช่องอีก <laughs> นี่แหละค่ะ ก็พามาชมความน่ารักของดีน่านะคะ ในการเจอหิมะอันเช้าวันนี้นะคะ โอ้ยนางดีใจค่ะ ดีใจ <laughs> หิมะเต็มประตูเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ดีน่ากินพร้อมนะคะ <laughs> ยังไม่หายคึกแล้วลูก หนูยังไม่หายคึกอีกแล้วลูก กินน้ำแข็งพร้อมแล้วค่ะ โอ้โห นาง โอ้ย หิมะเต็มตรงทางประตูเข้าเลยนะคะ อ่ะ ดีน่ากินเข้าไปลูก โอ้โห อ่ะ หนูหายเหนื่อยยังดีนะ โอ้ย หิมะตกนะคะ ตอนนี้ลม โอ้โห หายเหนื่อยยังลูก ยังคึกอยู่นะคะ นางยังคึกอยู่นะคะ ตอนนี้ หายเหนื่อยยังดีนะ ดีนะ หนูหายเหนื่อยยัง โอ้ย ดีน่าหายเหนื่อยยัง นี่แหละค่ะ ก็เป็นความ น่ารักของน้องดีน่านะ ความจอมแก่น ดีน่าก็อายุหกเดือนนะคะ ยังถือเป็นลูกหมาอยู่นะคะ ลูกสุนัขอยู่นะคะหกเดือน แล้วมาดูเฮ้ย จะหาดินด้านล่างกินนะคะ ดีน่าไหน เฮ้ย ไหน ดีน่าไหน จริงมีแต่หิมะ น้ำแข็งเต็ม ตัวลูก ไม่เอาลูก โอ้ Skal vi ind? Skal vi ind? Skal vi ind? Hvad skal vi ind? โอ้ยนาง ดื้อนะคะ โอ๊ย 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 นี่แหละค่ะ <laughs> ก็เป็นความจอมแก่นของดีน่าในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดีน่า ดีน่า กินอะไรลูกหนูกินอะไรลูก กินอะไรลูก
Love me, love me like my biggest fan. Just love me, love me.